เคสนี้ครับลูกค้าอุดมศักดิ์ประกันภัยเนี่ยทำประกันชั้นสามบวกครับไปเกิดอุบัติเหตุครับโดนรถคนอื่นมาเฉี่ยวชนนะครับโชคไม่ดีครับรถที่มาชนเนี่ยไม่มีประกันครับไม่ได้ทำประกันแล้วก็พูดไม่ดีด้วยครับลูกค้าท่านนี้นะครับโทรมาปรึกษาอุดมศักดิ์ประกันภัยครับผมก็แนะนำนะครับว่าอย่าไปทะเลาะกันกับเขานะครับให้เรียกประกันเรามานะครับก่อนเรียกประกันเนี่ยให้ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเขาถ่ายรูปรถนะครับเก็บหลักฐานทุกอย่างนะครับให้ได้มากที่สุดนะครับโทรแจ้งตำรวจแล้วก็เรียกประกันเรามาครับหลังจากนั้นนะครับบริษัทประกันเนี่ยจะไปคุยกับเขาเองครับแล้วบริษัทประกันเนี่ยจะต้องซ่อมรถให้เราครับเพราะว่านะครับเขาเนี่ยทำเป็นประกันชั้นสามบวกครับก็คือลูกค้าของอุดมศักดิ์ประกันภัยนะครับ ทำชั้นสามบวกครับซ่อมเขาซ่อมเรานะครับรถชนรถเคสแบบนี้นะครับเป็นอุทาหรณ์ครับในกรณีที่เราเนี่ยขับรถดีนะครับแต่ว่าคนอื่นเนี่ยขับไม่ดีครับแล้วก็มาชนเราหนำซ้ำนะครับคนที่มาชนเราเนี่ยไม่มีประกันนี่ครับนี่แหละครับคือข้อดีของการมีประกันรถยนต์ครับ เอฟ ซี อุดมศักดิ์ประกันภัยท่านอื่นๆนะครับที่เห็นคลิปนี้นะครับถ้ามีปัญหานะครับหรือต้องการประกันรถยนต์ที่ราคาไม่แพงนะครับราคาสมาชิกเนี่ยและได้รับความคุ้มครองที่สูงที่สุดนะครับในหลายๆบริษัทที่อุดมศักดิ์ประกันภัยคัดมาให้ท่านเนี่ยติดต่อมาหาผมนะครับอุดมศักดิ์ประกันภัย